สวัสดีครับเกษตรcovid พบกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับ โอเควันนี้อยู่กลางแดดเลยร้อนด้วยนะครับก็วันนี้ เนี่ยฮะ ออกมากลางแดดเพราะว่า สิ่งที่จะเสนอวันนี้มันอยู่กลางแดดนั่นเองนะครับเพื่อนๆวันนี้ผม จะให้มาดูว่าอันนี้เป็นเตาเผาเนาะเตาเผาที่ผม ใช้ถัง200ลิตรเนี่ยเอามาเจาะรูข้างล่างแล้วก็ใช้เผากิ่งไม้อะไรต่างๆที่ผมตัดแล้วก็ ไม่ได้เอาไปทิ้งนะครับก็เป็นกิ่งไม้กิ่งใหญ่ๆนะครับประมาณสัก2 นิ้วอะไรเงี้ยจนถึงลำแข้งตัวเองนะฮะก็คือจะเผาในเตาตัวนี้นะครับมันก็จะมีกองไม้เก่าๆด้วยอะไรเงี้ยครับ คือไม้พวกนี้นะฮะเราก็จะไม่ขนไปทิ้งเราก็จะจริงๆแล้วมันไม่สามารถจะย่อยสลายที่เราเอาไปทำปุ๋ยได้ มันใช้เวลานานนะครับผมก็ใช้วิธีการเผา เผาเพื่อ ที่จะเอาถ่านของมันนะฮะเอามาใช้ประโยชน์ในการปลูกต้นไม้นะครับผสมกับปุ๋ยอะไรต่างๆพวกนี้เพื่อนๆถามว่าเผาแล้วมันเป็นมลพิษไหมคือถ้าเราเผากลางแจ้งเนี่ยมันก็จะปลิวถ่านไอ้ ควันต่างๆเนี่ยก็จะปลิวไปหาเพื่อนบ้านหรือบ้านใกล้ๆหรืออาจจะปลิวไปถูกไร่อ้อยแล้วก็ ทำให้ ใบอ้อยมันไหม้เกิดเพลิงไหม้ได้ผมก็เลยต้องใช้ถังตรงนี้พอเราใช้ถังตรงนี้แล้วเนี่ยมันจะไหม้อยู่ในถังนะครับเรื่องของควันเรื่องของการสะเก็ดไฟปลิวเนี่ยจะไม่เกิดขึ้นเลยนะครับพอเราจะใส่ประมาณน้อยนะครับแล้วเราจะได้ถ่านที่ดีถ่านที่ดีเนี่ยคือเป็นการเผาไหม้แบบใช้มันเป็นความร้อนสูงนะครับแล้วเราก็พอเราได้ถ่านมาแล้วเนี่ยเราสามารถเอาถ่านเนี่ยไปใช้ประโยชน์ได้อีกต่อหนึ่งนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะไปคุยดูตรงนั้นเพื่อที่จะเอาถ่านเนี่ย เอาไปใช้ทำปุ๋ยทำอะไรนะครับตรงนี้มันอยู่นานแล้วน่าจะประมาณ 3-4 เดือนแล้วครับหลังจากเผาเนี่ยผมก็จะคว่ำถัง พอเผาเนี่ยนะแล้วก็คว่ำถังแล้วก็ เพราะว่าเวลามันไหม้ปุ๊บแล้วมันย่อยมันไหม้แบบสลายลงไปเนี่ยมันไหม้แบบหมดเนี่ยมันก็จะยุบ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 ลงไปแล้วก็ไปอยู่ก้นถังแล้วก็ทำให้ก้นถังนี่ตันผมก็ต้องเทออกเพื่อเราจะเผาใหม่เพราะฉะนั้นเราทุกครั้งที่เราเทออกเราก็จะมีถ่านมีถ่านมีถ่านนะครับเดี๋ยวจะไปคุยตรงกองข้างหลังนู่นเพื่อที่จะเอาถ่านเนี่ยไปใช้นะครับยังไงเพื่อนๆก็ ติดตามด้วยนะครับสำหรับเหมือนเคยนะครับช่องเกษตรcovid ถ้าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเป็นประโยชน์กับคนอื่นๆนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งแล้วก็ ถ้ามีคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์มาด้วยนะเพื่อนเป็นประโยชน์กับผมเป็นประโยชน์กับคนอื่นนะครับแล้วก็มีคอมเมนต์ดีๆมีความรู้ดีๆก็บอกกันด้วยนะครับสำหรับ ในคลิปนี้นะครับก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับเกษตรcovid นะครับเดี๋ยวเราไปดูที่หน้างานกันเลยไปดู ไปกันเลยครับเพื่อนๆ เพื่อนนี่ อุปกรณ์ผม นี่ครับนี่คือถังอย่างที่บอกไปเมื่อกี้เนาะ ก็ ตอนนี้ไม้ก็เตรียมเอาไว้เพื่อที่จะเผาอีกแต่ว่าช่วงนี้ฝนมันชุกนะครับ ผมก็เลยยังไม่อยากเผาเพราะเดี๋ยวเผาไปแล้ว มันจะลุกไหม้ไม่ดีแล้วมันก็จะเป็นถ่านที่มันไม่เหมาะครับนี่ฮะมาดูใกล้ๆนี่ก็คือถ่าน มันเป็นกองถ่านเนี่ยบอกแล้วอยู่นานเพราะว่าหญ้าท่วมแล้วเนี่ยฮะ นี่ ก็มีบางก้อนที่ มันเนี่ยยังไหม้ไม่ดีโอเคไม่เป็นไรเนี่ยนี่ครับนี่เพื่อน ถ่าน เดี๋ยวผมจะเอาตรงนี้ไปเนี่ยเพื่อน ก็ เอาไปเฉพาะที่ใช้ก่อนนะครับ ควันขโมงเลยเพื่อนๆ นี่อยู่ พอดีนั่นนี่อยู่ เหนือลม ประมาณนี้เพื่อน เห็นไหมคือมันก็ไม่ได้ย่อยหมดนะครับมันไม่ได้ย่อยหมดนะครับนี่เป็นก้อนๆอย่างเงี้ยคือ ผมก็จะเอาไปผสมกับ ดินเพื่อทำการปลูกนะครับแล้วก็ เป็นแปลงปลูกเมลอนก็เหมือนกันผมก็จะเอาไปผสม กับแปลงปลูกเมลอนเพื่อให้มันมีอะไรอ่ะ ถ่านเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของ รูพรุนนะฮะช่วยในเรื่องทำให้ดินเนี่ย มีช่องว่าง ของอากาศ มากขึ้น ทำให้รากเนี่ยต้นของต้นไม้เนี่ยมันเดินดีนะฮะ ประมาณนี้เพื่อนๆนี่ได้กระแป๋งหนึ่งแล้วแต่ว่า มันมีเยอะแต่ว่าผมจะเอากระแป๋งเนี้ยไปปลูกต้นไม้ก่อน นะครับก็เดี๋ยวไปดูกันว่ามีขั้นตอนอย่างไรในการนำไปปลูกต้นไม้นะครับ ไปดูกัน พร้อมแล้วเพื่อนๆ <coughs> ผมเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้วก็คือเมื่อกี้เนี่ยสักครู่เนี่ยผมไปเอาถ่านมานี่คือถ่าน นะครับ ก็ มีทั้งเป็นผงๆแล้วก็เป็นก้อนๆนะครับ ถ่านที่ผมเผาก็จะมีส่วนใหญ่จะเป็นไม้มะม่วงนะครับ ไม้มะม่วงแล้วก็ ไม้เล็กๆต่างๆนะครับ ก็ไม้ ที่ผมเอามาทำโรงเรือนแล้วก็รื้อแล้วก็ มันผุพังก็เลยเอามาเผา ก็เดี๋ยวผมจะผสมเป็น ดินปลูกนะครับผม ตอนนี้ผมมีอุปกรณ์อะไรบ้างก่อนมีถ่านแล้วหนึ่งเนาะแล้วก็มีดินปลูกที่เป็นถุงเนี่ยฮะ ผมมีเหลืออยู่แค่นี้ผมก็ใช้แค่นี้นะครับแต่ว่าผมมีดินปลูกที่มันอยู่ในกระถางอะฮะ นี่ ที่มันเคยปลูกต้นไม้แล้ว ก็เอามาใช้ซ้ำนะครับก่อนอื่นเนี่ยผมก็จะ ลงไอ้พวกนี้ไป คืออัตราส่วนเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะ มันขึ้นอยู่กับเราเนาะว่าเราจะใช้เท่าไหร่แต่ว่า จริงๆมันควรจะเป็น1 1 1อย่างเงี้ยอย่างดิน2ส่วนนะครับดิน2ส่วนอ่ะผมก็1ผมจะ เอาดินใหม่ไปด้วย ก็ถือว่าเป็น2ส่วนนะครับแล้วก็ อื่นๆนะครับ ใช้1ส่วนหมดเลยอันนี้เป็น นี่ เป็นมะพร้าวสับนะครับ มะพร้าวสับ ใส่ไม่เยอะนะครับ ใส่ไม่เยอะมะพร้าวสับแล้วก็ ที่เหลือก็จะเป็นอันนี้เป็น มูลไส้เดือนนะครับก็คือขี้ไส้เดือนนั่นเองนะครับ1ส่วนเนี่ยฮะมีผมเลี้ยงเองผมก็เลย ใช้ได้แล้วก็ อันนี้ <laughs> มันเป็น เปลือกไข่ ซึ่งนานแล้วนะครับเนี่ยเป็นเปลือกไข่ผมเก็บ ผมกินไข่ ผมก็เก็บ แล้วก็เอาไปตากแดดแล้วก็เอามาป่นนะฮะเอามาทุบๆๆๆเป็นป่นๆอย่างเงี้ยฮะ แต่ไม่เยอะ มันก็จะ ช่วย เรื่องไอ้ แคลเซียมนะครับ เปลือกไข่แล้วก็นี่ฮะ ก็จะเป็นถ่านนี่ถ่านนี้ก็จะหลายอย่างนะครับ เป็น ไล่แมลงด้วยนะครับช่วยทำให้ดินร่วนซุยพรุนด้วยอ่ะไม่ทันละอย่างนี้เลยดีกว่าเอาก้อนใหญ่ๆไม่เอานะฮะตอนนี้ ก้อนใหญ่ๆเดี๋ยวเอาไปผสม ดิน ในสวนเพื่อที่จะปลูกต้นไม้ปลูกเมลอน เนี่ยฮะ ใช้แค่นี้ครับ ก้อนใหญ่ๆเอาออก แล้วก็ หลุดไปบ้างก็ไม่เป็นไรฮะก็เนี่ยแล้วก็ คลุกเคล้า ผมบอกตรงๆนะครับว่าที่ใครเคยบอกว่า ปลูกต้นไม้ไม่ขึ้นเลยเป็นมือร้อน นะครับคนมือร้อนปลูกต้นไม้ไม่ขึ้น นะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้นไม้เนี่ย คำว่ามือร้อน คืออะไรอ่ะ มือเรามันร้อนแล้วมันทำให้ดินร้อนตามหรือยังไงหรือทำให้รากเน่าหรือทำให้รากไหม้หรือยังไงทำให้ต้นไม้ตายเพราะมือร้อนเหรอ มันไม่ใช่ครับปัญหามันคือคุณไม่ได้ปรุงดิน นะครับถ้าคุณปรุงดินน่ะยังไงคุณก็ไม่ต้นไม้คุณก็ไม่เป็นอะไรไม่ตายแน่นอน นะครับปลูกยังไงก็ไม่ตายเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ อยากจะอธิบายนิดนึงว่า ผมว่าที่คนโบราณเขาบอกว่าคนมือร้อน ปลูกต้นไม้ไม่ขึ้นน่ะอาจจะเป็นเพราะว่าใจร้อนนะครับ คือการใจร้อนนี่ก็คือ อยากจะปลูกก็ปลูกเลยโดยที่ไม่มีการวางแผนไม่รู้ว่าจะใช้วัสดุอะไรปลูกตรงไหน ปลูกเสร็จแล้วต้องพรางแสงไหมต้นไม้ชนิดนี้ชอบดินอะไรต้นไม้ชนิดนี้ชอบรดน้ำมากไหมน้อยไหมแสงมากไหมน้อยไหม ปักหลักดีไหม ต้นมันโค้งไหมตอน เราปลูกเสร็จแล้วรากมันก็สะเทือนไหม คือมันเป็นเรื่องของ คำว่ามือร้อนเนี่ยน่าจะมาจากใจร้อนมากกว่าใจร้อนคือไม่ละเอียดไม่ละเอียดในการปฏิบัติไม่ละเอียดในการทำซึ่งทำให้ต้นไม้ตายนะครับ คือเราไม่เข้าใจต้นไม้แล้วเราก็ใจร้อนแล้วเราก็ขาดการศึกษาแล้วก็บำรุงดิน เนี่ยฮะ เราต้องปรุงดิน ก่อนที่เราจะเอาดินไปใช้ เราซื้อดินมาอย่างเงี้ยครับ ผมว่ามันมีแกบ เนี่ยฮะ แกบเก่าแกบใหม่เราก็ดูยากนะครับแล้วก็ขุยมะพร้าวแล้วก็ ส่วนใหญ่จะเป็นแกบดำ อะไรนะ แกบเผาอะครับ แล้วก็ขุยมะพร้าวแล้วก็แกบดิบ แล้วก็ดินนิดหน่อยแล้วก็ทราย มันไม่มีอะไรเลยถ้าเราไปเอาอย่างนี้ไปปลูกอะครับโดยที่ไม่ทำการปรุงดินอะไรเลยอะไม่มีแร่ธาตุอะไรเลยนะครับ ไม่บางทีเขาก็บอกว่าเนี่ยผสมใบก้ามปูใบ นู่นนี่นั่นอะไรอะแล้วก็ ขี้งัวขี้หมูอะไรต่างๆขี้ไก่ต่างๆ ก็เขาก็ผสมมานิดๆหน่อยๆมันไม่เพียงพอกับต้นไม้หรอกครับเพราะว่าบางทีเรามันอยู่ในกระถางเนี่ย นะฮะรากมันเดินไปกินได้ไม่เท่าไหร่มันก็หมดแล้วครับก็คืออย่างน้อยๆเราก็ต้องปรุงดินให้มันเนาะโอเค ก็สำหรับ วันนี้ก็มาปรุงดินให้ดูนะครับสำหรับเกษตรcovid วันนี้ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับผม ฝากเพื่อนๆด้วยถ้าเกิดมันเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเป็นประโยชน์กับคนอื่นๆเป็นประโยชน์กับ เกษตรกรรุ่นใหม่ที่เขาจะเอาไปทำไปต่อยอดได้เนี่ยผมก็ฝากด้วยนะครับเพื่อที่จะ ช่วยๆกันนะครับแล้วก็ ยังไงก็อยากจะให้ช่องนี้มีการเพิ่มผู้ติดตามเพิ่มขึ้นนะครับก็อยากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเกษตรcovid ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับสำหรับวันนี้เกษตรcovid ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ